คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ ภาษา และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เมาเหล้าและกาว
ชวบสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่อู่พี่ป้อคาร์บอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนี่เลยเชฟตาหวานหัวเดียวของพี่ป้อเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ป้อปรับแต่งอะไรไปบ้าง เข้าไปหาพี่ป้อกันก่อนเลย พี่ป้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ป้อรีวิว ตาหวานคู่ใจหน่อยพี่ แต่งอะไรไปบ้างเนาะ
ครับผม
เอาจากรอบนอกก่อนเลยเนาะพี่
เริ่ม ภายนอกเนาะ หน้าก็จะมีเป็น ฝาคาร์บอน มอนซ่า F1 ลาย F1 นะครับ
นี่นะเพื่อนๆเจาะมีเขาเรียกอะไรนะกันบินนะ
ครับ กิบกันบินครับ ครับ
หนึ่งบาน
ก็ใส่จัดทรงใส่ล้อใส่เบรก
ใส่ล้อเป็นของอะไรงานอะไรพี่
CE 28ครับ งาน SPP
SPP C 28
ยางก็จะเป็น Sumac ข้างหน้า 265 ข้างหลัง 315
ลายสวยๆนะเพื่อนๆลายเทพเลย
ครับ ครับ
แล้วเบรกล่ะพี่
เบรกก็จะเป็นแมมโบ้นะครับ มากัดลาย
อ๋อ
เป็นเอเลส
ตัวนี้เป็นเบรกแบมโบ้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
กัดลาย สวยๆนะเพื่อนๆนี่ดูจานเต็มๆนะ โอเคครับพี่ มีกระจกครับเนาะ
ครับผม
หนึ่งคู่
แล้วก็ย้าย
ข้างหลัง
หม้อน้ำมาอยู่ข้างหลัง
อ๋อย้ายหม้อน้ำ
ย้ายหม้อน้ำย้ายแบตย้ายแผงแอร์
มาข้างหลังข้างหน้าก็โล่งเลยคันนี้
ครับ โล่งหน่อยนึงครับ
สบายคันนี้ใช้แข่งหรือว่าใช้ทำอะไรครับพี่ หรือ
ใช้ไว้ขี่เล่นครับ
ขี่เล่นนะ ชีวิตประจำวันเนาะ
ครับ
ข้างหลังก็
ข้างหลัง ก็ C28
ครับ
เจาะดุมเอาครับ ไม่ล้น
เจาะดุมนี่นะเพื่อนๆดูข้างๆนะตรงนี้ ไม่ได้ใส่
อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์นะเป็นเจาะดุมเลยจาก6รูเนาะพี่
ครับ
ให้เป็น5รู นี่นะก็จะยึดปกติเลยไม่ล้น นี่เนียนๆไปเพื่อนๆเดี๋ยวให้พี่ป้อ เปิด หัวใจหลักให้ดูนะครับเพื่อนๆโห สวยมากเลยครับเปิดมั่วซั่วไม่ได้นะครับนี่ กัดนิ้วขาดเลยนะเนี่ย เพ้นฝากระโปรงสวยงามมากอันนี้หมาที่เลี้ยงไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยสวยสวย ปกติเป็นผมเพ้นรูปเมียแล้วเนี่ย เนาะคนรักครอบครัวอย่างนี้แหละ <laughs> ต่อกันดีกว่าพี่ ตัวนี้เป็นเทอร์โบอะไรยังไงครับ
เทอร์โบ F55 ครับผม
F55 นะ
ใช่ครับ
จากที่ไหนพี่เดิน
เดินพวกอินเตอร์ พวก header จากช่างต่อลพบุรีครับ
นี่นะเพื่อนๆจากช่างต่อลพบุรีอินเตอร์ซิ่งเนาะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรพี่นี่
header ครับ
header เนาะขึ้นใหม่ใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ครับ
นี่นะสวยๆเลยเพื่อนๆ header ขึ้นใหม่ แล้วก็นี่เลย เปิดมาสะดุดตาที่สุด ฝา CNC เนาะฝา CNC นี่ จากที่ไหนครับพี่
ของถอดคันแดง4ประตูครับของพี่อาร์มทูรูม
อ๋อ ฝานี่
ได้เป็นค่าแรงเฝ้ารถ
สปอนเซอร์จากพี่อาร์ม Two Room Racing Club นะเพื่อนๆ จากคันแดงเทอร์โบคู่ที่เรามาทำ คลิปที่ 2 EP ที่ 2 นะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ กดดูกันได้เนาะ
ครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นทอยดีเข้า
ใช่
โอ้ใหญ่มาก 3 นิ้วเนาะพี่เนาะ
3 นิ้วครับ
3 นิ้วเข้ามา ที่ลิ้นจบเลย ก็เป็นหม้อน้ำ อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ข้างในเครื่องเป็น step ไหนอะไรยังไงครับ
ในเครื่องก็เป็นเครื่อง 3,000 ซิ่งครับผม จาก
เครื่อง 3,000 ซิ่ง
ช่างจิว หลัก 5
จาก ช่างจิวหลัก 5 นะโอ้โห
ครับผม
สุดยอด ก็เป็น 3,001 ใช่ไหมพี่
เก็บสายไฟ เป็น 3,100 ใช่ครับ
อ๋อ คือซิ่งทั้งตัวเอาง่ายๆเก็บสายไฟจากที่ไหนครับ
ใช่ครับ เก็บสายไฟก็ช่างเทิงคิวทองคำครับ
เทิงคิวทองคำนะเพื่อนๆ ช่างเทิงนะ เนียนมากๆนะ เปิดมานี่มีอยู่แค่นี้เองนะ หมดแล้ว ลูกสูบขนาดเท่าไหร่พี่คันนี้ 75ไหม หรือ 50
คือระบบตัวเครื่องเนี่ยผมยกให้ช่างจิวหมดเลยผมเลยไม่ได้ถามเลยว่าจะเป็น
จัดการเลยใช่ไหม
step ไหนอะไรไงแต่แกบอกคำเดียวว่าแรง
เดี๋ยวลองแรงไม่แรงเดี๋ยวดูกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ปอจะซัดตึงให้ดูเนาะ อ่ะโอเคพี่พาชมภายในหน่อยครับ
ได้ครับ
ตามไปเลย
ภายในก็จะรกนิดนึง
ลกนิดนึงเนาะรถซื้ออะไรใช่ไหมพี่คันนี้
ใช่ครับ
นี่แต่งไว้ซื้ออะไรเหรอครับเนี่ย
ไว้ขนมอไซค์ครับซื้อขายมอไซค์ด้วย
อ๋อติดต่อได้นะพี่ป้อซื้อขายมอไซค์แนวไหนนะพี่ป้อ
ทุก อย่างครับรถ
ทุกรุ่นทุกแนว
เดิมรถแต่งได้หมด
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเบาะก่อนเลยพี่ เบาะตัวนี้คือ
เบาะเป็นเบาะคาร์บอนนะครับ
เบาะคาร์บอนนะเพื่อนๆ
น่าจะเป็นของพี่เอ็มธนูทอง
จากพี่เอ็มธนูทองนะคู่นี้
ครับได้มือสองมาพี่เขาก็ช่วยๆกันมา
แพงไหมครับพี่ป้อคู่นี้ถ้าสมมุติเบิกใหม่เลย
ของใหม่ น่าจะแพงอยู่นะครับคู่นี้
เนาะ เอาเรื่องนะหนานะเพื่อนๆไม่ใช่บางๆนะเนี่ย
นั่งดีกระชับดีครับ
นั่งดีมากแน่นดีมากเดี๋ยวเราไปลองนั่งกับพี่ป้อพวงมาลัยเป็นอะไรครับพี่
เป็นพวงมาลัยแต่งทั่วไปครับ
อ๋อใส่ใช้งานธรรมดาเนาะแล้วก็มีวัดบูธ60 ปอนด์
ครับ วัดบูธ ครับพวกมอนเตอร์เกตถอดขายแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> remap หรือว่ากล่องพ่วงครับพี่คันนี้
Remap อย่างเดียวเลยครับ
สมองควบคุมเครื่องยนต์เป็น
ครับ
remap เนาะพี่
remap
จากที่ไหนครับ
จากที่อู่เลยครับจากที่นี่เลย
พี่ป้อ remap เอง
จาก เพื่อนไอ้บอส
จากเสียบอสนะครับ
ครับ
บอสจูนนิ่งจูนเนอร์
บอสกินเผื่อหมาครับ
จูน กินเผื่อมาอ่ะโอเคตามนั้นเดี๋ยวทิ้งเฟซพี่บอสให้ด้วยแล้วกันเนาะ ช่วงล่างเป็นโช้คของอะไรครับพี่
โช้คหลังเป็นของ วินเนอร์ครับ
โช้คหลังเป็นวินเนอร์นะแล้วมีอะไรพี่ม
ครับ มี A-arm
ี A-arm นะเพื่อนๆ
แล้วก็คือรถคันนี้มันจะอะไหล่เหลือจากหลายๆคันมารวมเลยครับ
อ่าฮะ
บางอย่างจำได้มั่งไม่ได้มั่ง
รถช่างอะเนาะพี่เนาะ
<laughs> รถช่างอะไหล่ขอครับ
รถช่างอะไรขอโหแต่สุดมากนะเพื่อนๆปิดฝากระโปรงลงแล้วอย่าไปดันซีซัวนั่นเนี่ย ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่หมูนะไม่หมูนะคันนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะเดินเรียบๆเนาะ
นิ่งๆเรียบๆ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปลองนั่ง สัก2เกียร์3เกียร์พอดู feeling เนาะว่าจะเป็นยังไงกับ step นี้เครื่อง 3001 ซิ่งทั้งตัวแล้วก็โบ F5 จากอู่พี่ป้อคาร์บอนเดี๋ยวไปชมกันครับ พี่ป้อก็จะพาไปซัดตึงเบาๆโอ้แอร์เย็นมากคันนี้ นี่นะแผงสวิตช์ควบคุม สวยๆโอ้แอร์เย็นเฉียบเลยรถซื้ออะไรใช่ไหมพี่คันนี้
ครับผม
เบาๆพอนะพี่ โอเคครับ สุดยอดเพื่อน เฮ้ย นี่มันรถแข่งดีๆคันหนึ่งเลยนะพี่ โอ้โหโค้ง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  ไฟแลบเลยนะคันนี้จัดทรงสวยนะเพื่อนๆลาขี่กัน โอ้โห สุดยอด อันนี้ ขี่ธรรมดาใช่ไหมพี่
<laughs> ครับผม
ไม่ได้แบบ เราไม่ได้ขยี้อะเนาะ คือแบบ วัยรุ่น3เกียร์จริงๆแหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกียร์4ไม่กล้าแล้วนะเพื่อนๆแรงมากนะเมื่อกี้ เห็นบูทฟาดยันเกเลยนะ60 ปอนด์นี่ แสดงว่ามีลินกันเผื่อเกินไหมพี่60 ปอนด์เนี่ย
เกินครับผม
เนาะ ยันหน้าเลยอะเมื่อกี้ รวมอะไรจากรถแข่งอะเป็นร
รถซิ่งอะไหล่ขอ
ถซิ่งอะไรขอเนาะ ความแรงก็จะประมาณนั้นนะเพื่อนๆอย่างที่พาไปซัดตึงกันมา
ยังอยู่ดีครับบูธ60
<laughs> เกินอีกเนาะลินแทบเอาถ้วยไปลองอะบูทเกินนี่ อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมากครับเดี๋ยวให้พี่ป้อฝากอะไรกับเพื่อนๆที่รับชมหน่อยพี่
ก็ ฝากร้านหน่อยนะครับ เป็นร้านอะไร อะไรพวกอะไรซิ่งทุกอย่าง จะเงินเซ็นเงินออม เงินผ่อน
ลองทักเข้ามาได้
ถามได้
เนาะ
อะไรถูกกว่า
ติดต่อ
ทุกที่แน่นอน
ติดต่อพี่ป้อได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ Facebook เลยครับ ควายล้วนๆ ไม่มีวัวผสม
ควายล้วนๆไม่มีวัวผสม
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็โทรศัพท์เหรอพี่
โทรศัพท์ 065 ครับ 215 0696
อ่าฮะติดต่อพี่ป้อได้นะพี่ป้อคาร์บอนอยู่จังหวัดขอนแก่นนะ
ครับผม ครับ งานหุ้ม งานคาร์บอนแท้ งานอะไรถามมาได้ครับผม
ถามมาได้มีทุกอย่างส่งทำได้เนาะ
ส่งทำได้ครับ
ไม่จำเป็นต้อง
ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
โอ้โห
บ้านไม่ใช่เช่า ข้าวไม่ได้ซื้อ
<laughs> พี่ป้อฝากไว้เนาะโอ้วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ป้อมากๆครับที่รีวิวหัวเดียวซิ่งคันนี้เนาะรถคู่ใจเลยคันนี้สวยๆเนาะรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ก็ไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากครับพี่ป้อสวัสดีคัรับ
ครับ ครับ คร บสวัสดีครับผมสวัสดีครับ